ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเริ่มบ้านใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบห้า เราอยู่กับบ้านสิบของแก้ว ตอนนี้บ้านสิบของแก้วนะครับก็อัปเดตไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราอัปเกรดอาวุธเนี่ยที่เป็นของเก่านะครับหมดแล้วนะ แล้วก็เหลือพวกเหมืองนะครับ แล้วก็กับดักที่ยังไม่ตัน ส่วนกำแพงนะครับแก้วอัปเกรดตันหมดแล้ว แล้วก็อาวุธบางชิ้นนะครับที่เป็นอาวุธใหม่ แก้วลืมลง ก็เลยทำให้ปืนใหญ่ หอคอยธนู หอคอยระเบิดกระสอน X เสาละวานนะครับ แก้วยังไม่ได้ลงเลยครับ ฉะนั้นเรามาลงกัน แก้วก็จะลง เสาลาวาก่อนเนาะ เรียกหอคอยพึ่งนรกแล้วไม่ชินเลย แก้วลงสองป้อมเลยนะครับ เพื่อที่จะ ลงไปเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะอัปเกรดกัน ก็ใกล้จะกลายเป็นบ้านสิบตันแล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะตัน แก้วเดานะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของห้องทดลองครับ ห้องทดลองของแก้ว เหลือทหารหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทหารน้ำม่วง น้ำยานะครับ แล้วก็ฐานน้ำดำนะครับ เพียบเลย แก้วว่าเผลอๆเนี่ย อัปเกรดทุกอย่างตันแล้วนะครับ แต่ว่าฐานในห้องทดลองครับยังไม่ตัน และตอนนี้แก้วก็เร่งอัปเกรดผู้กล้านะครับ ไปไปไม่เป็นเลยนะ หลังจากที่อีเวนต์ผู้กล้าที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ ที่เราใช้ผู้กล้าได้ระหว่างอัปเกรดนะครับ แล้วพออีเวนต์จบลงนะครับ ผู้กล้าของแก้วยังอัปเกรดไม่เสร็จคุณผู้ชม ก็เลยทำให้แก้วต้องมาเล่นแบบผู้กล้าเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือเจ้าชาย เดี๋ยววันนี้จะมีสูตรเด็ดสำหรับเจ้าชายมาฝากด้วยนะครับ ก็ก็เป็นสูตรที่แก้วคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะเอาไปโจมตีบ้านสิบเอ็ดเนาะ ก็เราจะอัปเกรดกันนะครับ ช่างก็ไม่ว่าง ห้องทดลองก็ไม่ว่างนะครับ ฉะนั้นแก้วมองว่าเราควรหาแพ็กเกจอะไรเด็ดๆบน Supercell Store นะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเร่งอัปเกรดกัน แก้วพาคุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่เว็บ Supercell Store นะครับ เว็บนี้จะเป็นเว็บขายของของ Supercell เนาะ ก็เป็นของแท้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาลดราคาด้วยนะครับ จะเห็นว่าแพ็กเกจห้องสมุดน้ำยานะครับ ห้องสมุดน้ำยานะครับ ก็จะขายน้ำยาช่างก่อสร้างสามขวด และน้ำยาวิจัยสองขวดนะครับ ในราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ ตกขวดละไม่ถึงสิบ บาทนะครับ ประมาณ เก้า บาทกว่าๆ แก้วว่าคุ้ม แก้วว่าคุ้ม เติมเล็กๆกระจิกกระจ้อย ทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย แก้วว่าสนุกดีนะครับ เดี๋ยวแก้วเติมสักหนึ่งแพ็กเกจละกัน สี่สิบเก้า บาทครับ แล้วก็กดชำระเงินเลย และตอนนี้นะครับเขาก็รับชำระผ่านหลายช่องทางเลยนะครับ ก็เพิ่งปรับปรุงมาเนาะ ร่วมกับ โคด้าเพย์ ครับ ก็มี TrueMoney ที่แก้วใช้นะครับ จ่ายผ่านแบงก์ธนาคารนะครับ แล้วก็ Rabbit LINE Pay จ่ายผ่านเซเว่น ShopeePay เคพัท พร้อมเพย์นะครับ พร้อมเพย์แก้วก็ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็วีซ่า เพย์พอลนะครับ เดี๋ยวแก้วจะจ่ายผ่าน TrueMoney นะครับ สี่สิบเก้า บาท กดไปนะครับและเขาจะให้เรากรอกเบอร์โทรนะครับที่เราเชื่อมต่อกับ TrueMoney และจากนั้นนะครับเขาจะส่ง โอ ที พี มานะครับเราก็กรอกเลขหกหลักแล้วก็ชำระเงินเสร็จเลยเดี๋ยวแก้วพาไปตอนชำระเงินเสร็จเนาะ โอเคแก้วชำระเงินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาในเกมนะครับแก้วไม่ได้ของแถมนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นต่อไปนะครับของโบนัสใน store เนาะแก้วก็ได้ของมานะครับรอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นนะครับว่าได้รับข้อเสนอพิเศษแล้วนั่นเองโอเคเราเช็คก่อนครับว่าเราได้ครบไหม เรานี่มีน้ำยาช่างก่อสร้างสามขวดแล้วก็น้ำยาวิจัยสองขวดนะครับแก้วจะใช้ น้ำยาช่างก่อสร้างนะครับเราสามารถใช้ได้หนึ่งขวดก่อนเลยแก้วแนะนำว่าใช้ทีละขวดนะครับผู้ชมเผื่อว่าบางทีเราครบชั่วโมงแล้วเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นแล้วมันมีช่างก่อสร้างว่างครับเราจะเสียนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะไม่คุ้มก็ค่อยกดใช้ทีละขวดก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้มีเยอะมาก แล้วก็ในห้องทดลองครับความจริงเนี่ยควรจะมี การวิจัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะหนึ่งขวดมันลดได้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับรวมเวลาก็เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่แก้วคิดว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงก็โอเคถ้าแก้วออนไลน์เดี๋ยวแก้วจะมาอัปเกรดต่อนะครับก็ได้อีกนิดหน่อยก็ถือว่าเอาคุ้มๆเลยนะครับนี่ก็ได้เติมและเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราไป โจมตีกัน คุณผู้ชมบอกว่าโหแก้วกว่าเองจะเข้าเรื่องเนี่ย ซัดไปนานเลยนะ <laughs> ขายของหน่อยคุณผู้ชมโอเคเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเล่นสูตรนี้แก้วเคยเล่นแล้วนะครับแล้วก็แก้วพยายามนะครับที่จะหาสูตรอื่นมาเล่นชมชมกันนะครับบนนี้คือแก้วลองเปก้าแก้วลองขวาน ลองเปก้าปลาหินค้างคาว มันไม่ work เลยคุณผู้ชม มันไม่ work เลยคุณผู้ชมเพราะแก้วมีผู้กล้าแค่ตัวเดียวเนาะเป็นเจ้าชายนะครับแล้วก็เอาไปโจมตีบ้านสิบเอ็ดครับไม่ไหวเลยแก้วก็เลยเกิดเป็นไอเดียสูตรนี้นะครับก็ใช้ เจ้าชายลูกกระจอกนะครับเอาไปหนึ่งตัวแล้วก็ใช้อุปกรณ์เป็นหุ่นเชิดลูกสมุนกับมงกุฎมืดมิด แล้วก็ฐานครับเราใช้บอลลูนสองตัว แล้วก็มังกรน้อยสองตัวนะครับรวมถึงมังกรสิบตัวนะครับความจุแก้วมันแค่สองร้อยสามสิบช่องนะครับไม่ใช่สองร้อยสี่สิบช่องเนาะ แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้น้ำยาโคลนสามขวดบ้านหนึ่งขวดนะครับเพื่อที่จะไปโคลนบอลลูนฐานแคนนะครับแล้วก็ เราใช้เรือเหาะกับยาแช่นะครับไปแช่ป้อมพุเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ วันนี้แก้วก็จะเล่นสักพักหนึ่งเนาะยังไงผู้ชมว่างวันหยุดก็สามารถที่จะมารับชมแก้วได้นะครับมาดูกันว่าเรามีสูตรบ้านสิบแจมๆมาฝากเนี่ยมันจะแจมจริงหรือ หรือโม้นะ <laughs> แก้วว่าโม้แน่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะหาบ้านที่รวยๆหน่อยเนาะเท่าไหร่ดี เจ็ดแปดแสนไหมคุณผู้ชม คือแก้วก็อยากจะหาบ้านที่รวยๆเนาะ เราเจอบ้านไม่ไม่ค่อยรวยเลย ก็หาต่อไปเนาะโอเคบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่โหดแล้วก็เป็นบ้านที่รวยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันครับก็ เราจะเข้าไปนะครับต้องดูเครื่องกวาดอากาศว่าเป่าไปด้านไหนนะครับมันเป่าไปด้านบน ซ้ายบนกับขวาล่างครับและสารวาเป็นเส้นเดียวอยู่ตรงกลางครับถือดีเลยฉะนั้นแก้วจะเข้าไปนะครับเครื่องกวาดอากาศมันจะเป่าเยื้องๆไปด้านนี้นะแล้วก็จะเข้าตรงกลาง แล้วจะแช่ไปที่ X-Bow หรือป้อมพุกก็ได้เนาะเอาเป็นว่าแก้วใช้ มันก็น้อยนะครับลงไปด้านริมก่อนเลย ด้านซ้ายด้านขวานะครับที่คุกกี้ด้วยเลย และใช้บอลลูนครับลงไป เช็คกับดัก ใช้มังกรครับเป็นหน้ากระดาน ปล่อยเจ้าชาย เรือเหาะเข้าไป เราใช้แช่นะครับไปที่ X-Bow แล้วก็ป้อมพมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้เรือเหาะเข้าไปด้านใน พอเราเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาโคลน ลงไปหมดเลยนะครับปล่อยยาบ้าให้กับบอลลูน ก็จะโจมตีตรงกลาง สารวาด้านซ้ายนะครับพังลงไปไหมไม่พังลงไปนะครับอาจจะเป็นอุปสรรคของเราได้ ก็มาชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไรมังกรลงไปด้านล่างครับเหลือตรงกลางมังกรเข้าไป สองสาม ตัวนะครับโจมตีกับปู แล้วก็เจอกับสารวานครับเป็นที่แก้วบอกไปนะครับว่าถ้าสารวาเส้นเดียวไม่พังนะครับงานเข้านะครับเพราะมันโจมตีมังกรได้อย่างหนักและแรงมากๆเลย เรียบร้อยนะครับเราตายลงไปและแก้วคิดว่าเราน่าจะไม่รอดด้วยนะครับก็มาดูกันครับว่าแก้วจะปล้นได้เท่าไหร่นะครับจากบ้านหลังนี้ เราจะไปต่อนะครับก็มีเจ้าชายเข้าไปนะครับแล้วก็เสือท่าไม่ตายเสกหุ่นเชิดลูกสมุนมานะครับเจอป้อมพุ เขาเป็นบ้านสิบเอ็ดที่ค่อนข้างโหดเลยเนาะก็เลยทำให้เรานะครับค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน ช่วยบอกโอ้โหแก้วยา <laughs> อย่า อย่าหาเรื่อง เข้าข้างตัวเองเนาะโอเคแก้วได้ไปสองดาว ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะ ได้เท่านี้เลยนะครับไม่ไหวจริงๆเป็นเพราะสารวาตรงกลางครับไม่พังลงไป ต่อไปแก้วอาจจะต้องโคนลงไปด้านซ้ายให้มากขึ้นเนาะ โอเคก็มาได้ชมกันนะครับบ้านสิบเจอบ้านสิบเอ็ดก็จะประมาณนี้เลยแล้วเรามีผู้กล้าแค่ตัวเดียวด้วยเนาะถ้าเรามีควีนครับเราสามารถที่จะยิง ลูกธนูยักษ์ไปได้นะครับก็จะช่วยให้เราโจมตีได้ง่ายกว่านี้นั่นเองก็ได้มาอย่างละห้าแสนครับก็ถือว่าไม่เก๊เท่าไหร่นะแกว่าก็โอเคเลย เดี๋ยวแก้พาคุณผู้ชมนะครับไปโจมตีต่อเราหาบ้านกันครับมาดูกันว่าจะเจอบ้านตรงไหน บ้านนี้นะครับเป็นบ้านร้างแก้วไม่อยากตีนะครับแก้วขอตีบ้านที่มัน ไม่ร้างครับบ้านนี้มีทรัพยากรเยอะเลยนี่ น้อยเลยนะครับแต่ว่าเป็นบ้านที่ไม่ ไม่โหดนั่นเอง สี่แสนคุณผู้ชม ก็จะหาสัก เจ็ดแปดแสนเนาะอันนี้เป็นบ้านสิบนะครับถ้าเราอยู่บ้านสิบนะครับไม่ได้ทำคลิปก็ตีแล้วนั่นเอง บ้านนี้นะครับน่าสนใจแต่เป็นบ้านร้างอีกนั่นเองเรากดข้ามไปก่อน เดี๋ยวแกต้องซูมออกนิดนึง บางนี้มีห้าแสนคุณผู้ชมน้อยไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวแก้วกดหาให้คุณผู้ชมได้เจอกันครับว่าเจ็ดแสนจะมีไหม โอ้ห้าหมื่น มาทำไมก่อน อันนี้เป็นบ้านร้างคุณผู้ชมแก้วว่าถ้วยที่แก้วอยู่นะครับบ้านร้างเยอะมากๆเลยนะครับท่านใดที่อยากอยู่ก็ลงมาได้นะครับแก้วไม่แน่ใจว่ากี่ถ้วย นี่ก็ร้างคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ตีซะเลย แต่แก้วอยากให้ดูแบบบ้านที่มันไม่ร้างอ่ะคุณผู้ชม เพราะมันไม่สะอาดนั่นเอง <laughs> คุณผู้ชมบอกว่ามุกนี้เก่าแล้วนะอย่าเล่นเลย โอเคบ้างนี้นะครับมันก็ ไม่โหดแต่ว่ารวยนะเราตีเลยละกัน เพราะว่าถ้าตีบ้านโหดๆเนี่ยจะตีไม่เข้า แก้วเห็นว่าป้อมมีซีนะครับอยู่ด้านซ้ายแก้วก็จะเข้าด้านซ้ายเข้าไปนะครับเครื่องกวาดอากาศเป่าเข้าหากันแบบนี้เล่นยากเหมือนกัน เราเข้าด้านซ้ายนะครับก็ใช้ มังกรน้อยลงไปนะครับด้านซ้าย ด้านบน แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปตรงกลาง ปล่อยมังกรนะครับลงไปหมดเลย แก้วใช้เจ้าชาย ใช้เรือเหาะลงไปเราใช้แช่นะครับไปที่ป้อมอินทรีและป้อมพูเลยเรือเหาะจะเข้าไปนะครับเราก็จะเจอกับเครื่องกวาดอากาศ เราอาจจะต้องใช้น้ำยาโคน โคนมานะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป ไปที่เสาละวาเส้นเดียวนะครับเยอะเลยก็เลยพังลงไปได้นะครับป้อมอินทรีเสาละวาพังลงไป เราก็มีลุ้นที่จะได้สามดาวเลยนะครับเดี๋ยวแก้วต้องใช้ท่าไม้ตายของเจ้าชายด้วย ก็จะรอให้เจ้าชายนะครับไปด้านขวาแต่ว่าเจ้าชายไม่ไปเลย แล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับอ้าวแก้วลืมไปนะครับว่าแก้วไม่ได้เอา มงกุฎมืดมิดเอ้ย ลูกแก้วทมิฬมานะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ยิงขึ้นออกไปนะครับกลายเป็นเสก หุ่นเชิดลูกสมุนออกมานั่นเอง แม่ต้องนึกชื่อก่อนนะครับอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เยอะจัดนะครับกว่าจะจำได้ก็ยากเหมือนกันมันก็ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะได้ง่ายนะครับเพราะว่าบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดที่ น่าจะเพิ่งขึ้นมานะครับทำให้เราโจมตีได้ไม่ยากเลยและอาวุธบางชิ้นครับก็ไม่โหดด้วยเราก็เลยสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับก็ให้ชมชมกันนะครับว่าจะประมาณนี้เลยงั้นถ้าต่อไปแก้วอาจจะหานานหน่อยแต่ก็จะหาบ้านสิบเอ็ดแบบใกล้ตันเนาะ พยายามให้ดีที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีชมกัน ก็จะพาชมนะครับไปโจมตีกันแก้วขอให้ตอนนี้เป็นตาสุดท้ายคุณผู้ชมพอเราเล่นมาสิบสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะนานเกินไปเนาะก็จะพยายามหาบ้านตันเนาะและแก้วจะไม่สนเลยนะครับว่าทางฝั่งของสเปกรจะมีเท่าไหร่เนาะเพื่อตีให้ดูนะครับว่าเราจะได้สามดาวไหมแต่แก้วคิดว่าไม่บ้านสิบเอ็ดตันตันเนี่ยตียากจริงมันอยู่ที่ว่าบ้านที่เจอนะครับเขาจัดบ้านเป็นยังไง เอาสารวานครับไว้ ตรงกลางหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นเส้นเดียวไหม บ้านนี้ก็สวยนะผู้ชมแต่มันมีคนมาตีแล้ว งั้นเราจะกดหาต่อไปอีกนิดนึง บ้านนี้ก็สวยแต่ก็มีคนมาตีแล้วกับดักมันจะไม่ทำงานคุณผู้ชม บ้านนี้ไม่โหด อ่ะกดหาต่อไปคุณผู้ชม บ้านนี้ร้างครับเป็นบ้านรวยเลย ถ้าแก้วไม่ได้ทำคลิปเนี่ยแก้วตีแล้วนะเพราะว่าจะได้สามดาวง่ายมากๆเลย เราไปลุยกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ แต่ผู้กล้าอัปเกรดอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็เลยไม่ตี จะเจอไหมเนี่ย บ้านนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมแต่บ้านมันกว้างนะครับทำให้บอลลูนมันไปไกลนะครับแล้วมันจะตายลงไปก่อนและอาจจะมีกับดักลูกโป่งสีแดงดักอยู่ตรงกลางก็ได้ ก็เดี๋ยวแก้วจะกดหาบ้านต่อไป ชมอย่าเพิ่งเบื่อแก้วนะแก้วพยายามหาบ้านที่มันตึงๆก่อนเนาะ แล้วก็พยายามหาบ้านที่มีผู้กล้าครบเลยนะครับเพื่อที่จะตีให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับว่ามันไหวไหมสุดนี้ โอเคคุณผู้ชมแก้วเจอบ้านหลังนี้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะตีชมกันนะครับน่าจะเป็นบ้านที่โหดนะ ก็พอใช้ได้เนาะแต่เราจะเข้าไปนะครับแบบนี้ยากเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านครับจัดห่างกันแล้วเราจะเข้าไปนะครับค่อนข้างยากเลยฉะนั้นแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีบริเวณ ด้านขวาก็ได้นะครับแต่ว่าเครื่องกดอากาศ มันเป่าแบบนี้เลย เอาเป็นว่า เราใช้ มังกรนอนครับไปด้านซ้ายด้านล่างครับแล้วใช้บอลลูน มังกรลงไปนะครับแบบนี้เลยแก้วปล่อยเจ้าชาย แก้วปล่อยเรือเหาะไปตรงไหนดี แก้วอยากจะโคนนะครับแก้วปล่อยเรือเหาะไปด้านขวา และแก้วแช่ไปที่ป้อมอินทรีกับป้อมพูเลย และแก้วจะใช้น้ำยาโคลน ลงไปให้กับโอ้ทอร์นาโด งามไส้แก้วแล้ว เราควรบอลลูนไปก่อน เชียบ้า บอลลูนไปได้ไหมอย่ามีลูกโป่งสีแดงนะ แก้วกลัวสารวะเส้นเดียวเนี่ยเพราะว่ามันจะหนักจริง และมังกรจะตายไวมากๆเลยคุณผู้ชม เราเข้าไปด้านขวา เจ้าชายไปด้านบน เจ้าชายเราเจอสารวาเนาะคุณผู้ชม โอเคมังกรเนี่ยมันโดนเผาไวมากๆเลยคุณผู้ชม โอเคมังกรเจ้าชายเจอกับสารวาแล้วนะครับ เราใช้ทำให้ตายของเจ้าชายได้แก้วใช้เลยเสกหุ่นเชิดลูกสมุนออกมา ด้านขวานะครับมังกรเหลือเพียงแค่สองตัวนะครับพอเจอสารวา ก็แบบนี้เลยนะครับไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะตีบ้านทรงนี้เราควรจะหาบ้านที่เอาสารวาป้อมอินทรีไว้กลางฐานนะครับแล้วก็เข้าไปจะช่วยเรานะครับสามารถที่จะใช้น้ำยาโคลนโคลนบอลลูนครับแล้วก็พังอาวุธได้เจริญครับบ้านที่แก้วเจอตอนนี้นะครับมันเป็นบ้านที่จัดอาวุธนะครับกระจายกันออกไปก็กระจายความเสียหายนะครับทำให้ เราต้องให้บอลลูนเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วกว่าจะไปถึงก็ช้า ก็ตีชมกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าเราได้ทรัพยากรมาเยอะมากเลยนะผู้ชมถ้าไม่นับทองคำนะเราได้เยอะเลย ก็ได้น้ำม่วงน้ำดำนะครับมาหมดแล้วส่วนทองคำอยู่ด้านบนนะครับเราจะได้มานิดหน่อยแต่เดี๋ยวเจ้าชายจะตายลงไปนะครับเราก็จะจบนั่นเองสรุปว่าเจอบ้านโหดตีไม่ไหวนะครับได้สองดาว ก็ตีชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันแก้วก็มีทรัพยากรเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำม่วงครับแล้วก็ได้โบนัสดาวด้วยนะครับได้แร่มานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วสามารถอัปเกรดอะไรใน อุปกรณ์ผู้กล้าได้บ้างนะครับแก้วจะอัปเกรดอันที่ใช้เนาะ แก้วมองว่านี่แก้วแก้วได้ อุปกรณ์นี้มาคุณผู้ชม ก็ตอนที่อีเวนต์นี้นะผู้ชม เนี่ยอีเวนต์ ทุกกระจายนะครับแก้วได้ซื้อคบเพลิงผู้กล้าตุ๊กตาแช่งฟิกเกอร์และบอลหนำแหลมนะครับครบเลยนะครับได้มาสามชิ้นเลยเพราะแก้วเติมบัตรอีเวนต์เนาะคุ้มมากๆเลยนะครับเติมบัตรอีเวนต์แล้วก็แก้วได้อุปกรณ์นี้มา แก้วได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวงงอยู่ฮะคุณผู้ชม แก้วได้ ถุงมือยักษ์ถุงมือยักษ์แก้วได้จากของฟรี และแก้วได้บอลหนำแหลม แล้วก็แก้วได้ตุ๊กตาแช่งฟิกเกอร์เดี๋ยวแก้วจะเปลี่ยนไปใช้นะครับแก้วคิดว่า อาวุธนี้มันต้องเป็นอัปเกรดไปเลเวลสิบสองนะครับ ก็เลเวลเก้ากับเลเวลสิบสองก็โอเคอยู่เนาะฉะนั้นแก้วจะเอา บอลน้ำแหลมครับให้เป็นเลเวลเก้าก่อนเลย แก้วไม่แน่ใจว่าจะถึงไหม ได้เลเวลแปดนะครับขาดแร่ฟ้านะครับก็บ้านเล็กค่อนข้างที่จะได้แร่ช้าหน่อยเนาะและแก้วไม่ได้ลงวอลด้วยนั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ไปส่วนนะครับเดี๋ยวต้องทยอยเก็บ อุปกรณ์นะครับว่าจะเก็บให้ครบเลยไม่รู้ว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเนาะอาจจะมีเติมบ้างระหว่างทางครับแต่ว่าจะพยายามนะครับเติมให้น้อยลงเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีผู้ช่วยทดลองครับเราใช้ อ่าใช้ไปนะครับไม่รู้ว่าคุ้มไหม แล้วก็ตรงนี้มีช่างก่อสร้างฝึกหัดนะครับคุณผู้ชม เป็นเลเวลหนึ่งเองนะอย่าอัปเกรดนะคุณผู้ชมแก้วมีเพชรอยู่นะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนละกัน แล้วก็ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เหลือเป็น อาวุธ ที่ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวจะทยอยลงให้ครบนะครับแล้วก็อัปเกรดผู้กล้า ให้ตันครับมาดูเมืองกลางคืนบ้างเมืองคืนแก้วไม่ค่อยได้เล่นเลยคุณผู้ชม แก้วก็กดอัพอะไรได้แก้วก็อัพเลยนะเพื่อที่จะไปต่อนะครับแล้วก็จะไปบ้านเก้าเพื่อที่จะปลดล็อก กระต๊อบบ๊อบเนาะ แล้วเราก็จะได้ใช้กัน โอเค วันนี้แก้วก็ได้พาผู้ชมนะครับมาเล่นบ้านเลเวลสิบกันนะครับแล้วก็ แก้วได้ใช้สูตรมังกรโคนบอลลูนนะครับสามารถตีบ้านที่ยังไม่โหดมากนะครับบ้านสิบบ้านสิบเอ็ดกลางๆสามดาวสบายนะครับแต่ว่าถ้าเจอบ้านสิบเอ็ดที่จัดห่างกันบ้านตันนะครับไม่ไหวนะครับไม่ไหวแต่ถ้าจะเอาสองดาวเปอร์เซ็นต์สูงๆก็พอทำได้นะ แล้วก็แก้วนำฝากพี่ตัวนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับตอนต่อไปอยากให้แก้วทำอะไรกับ ไอ ดี รีบขึ้นบ้านก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ